สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือผู้ติดตามทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเผยโรคชนิดหนึ่งของข้าวนะครับ ที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ในหลังบ้านนะครับ ว่าไอ้โรคตัวเนี้ยมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคลิปนี้ให้ฟังกันเลยนะครับ อันเนี้ยพวกท่านเห็นไหมครับเนี่ยไอ้โรคใบแบบเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงมาให้ดูนะครับ นี่โรคในนาข้าวเนี่ย ถ้าเป็นโรคเนี้ยนะครับ เนี่ยที่พวกท่านเห็นเห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็คือโรคนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ พวกท่านคิดว่าโรคนี้เป็นโรคอะไรกันนะครับ โรคนี้เรียกว่าโรคกาบใบเหลืองนะครับ หรือว่าราสนิมนะครับ ใบมันจะเป็นรูปใบขีดนะครับ นี่เป็นใบขีดใบลายอย่างนี้นะครับ ก็นี่อย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่ใบขีดใบลายแบบนี้ ลักษณะที่มักจะเกิดมากที่สุดนะครับ ในช่วงอายุข้าว ยี่สิบ วันนะครับ หรือว่า ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วัน มักจะเกิดมากที่สุดในช่วง สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ มักพบนะครับ ข้าวก็จะมีลักษณะเหลืองนะครับ ฟังดีๆนะครับว่าเหลืองแจ้แคะแกนนะครับ เนี่ยลักษณะ ถามว่ามันอันตรายต่อข้าวไหม ผมบอกเลยว่าถ้าพวกท่านใจเย็นพอนะครับ แล้วไม่ใจร้อนฉีดยงฉีดยา ข้าวจะเริ่มไปสลัด แล้วก็สลัดกลับมาเป็นใบเขียวใบสวยในช่วง สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันข้าวจะเริ่มกลับไปปกตินะครับ แต่ถ้าพวกท่านกลัวหรือกังวลนะครับ หรือแบบกลัวมันมีปัญหาแล้วไม่ไม่สบายใจของพวกท่าน ยาที่แนะนำให้ฉีดแล้วหายนะครับ ก็จะเป็นแมนโคเซปนะครับหนึ่งห่อแมนโคเซปหนึ่งห่อหนึ่งกิโลอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย บาทนะครับ ฉีดได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่นะครับ แล้วแต่เราจะจัดสรรนะครับ ก็หลังจากฉีดไปแล้วก็อย่าลืมพวกกรดอะมิโนใส่ปนไปได้เลยนะครับ กรดอะมิโนสามารถผสมกับยาเชื้อราได้นะครับ อืมแล้วก็ปัญหาที่เกิดเนี่ยถามว่ามันเกิดจากอะไร มันไม่ได้เกิดจากอะไรเลยนะครับ มันเกิดจากพันธุกรรมของข้าวเองนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยไอใบที่พวกท่านเห็นเนี่ย ไม่ว่ามันเป็นได้ทุกระยะนะครับ เนี่ยข้าวพวกเนี้ยไม่ไม่ไม่เลือกการทำลายนะครับโรคนี้ ถามว่าน่ากลัวไหมผมก็ยังบอกเลยว่าไม่น่ากลัวนะครับ ถ้าเป็นราจุดใบลายใบดำจะน่ากลัวกว่านะครับ ส่วนยาตัวเนี้ยไอ้ไม่ใช่นะครับ ส่วนโรคตัวเนี้ยไม่ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับ นี่เขาเรียกราสนิมใบลายใบจุดนะครับ ใบขีด ถ้าพวกท่านไม่ไม่กังวลแบบไม่ไม่ไม่กังวลไม่กลัวนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยานะครับปล่อยไปตามธรรมชาติเดี๋ยวมันจะไปเริ่มสลัดตอนประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะครับคือ สี่สิบห้า วันเนี่ยหรือห้าสิบวันเนี่ยมันจะสลัดแน่นอนครับสำหรับข้าวอายุสั้นนะครับ ส่วนข้าวอายุยาวเนี่ยหรืออายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยสิบวันขึ้นเนี่ยมันจะไปเริ่มสลัด ตอนนู้นเลยนะครับสลัดตอนช่วงหกสิบวันก็คือกัดหางปลาทูหรือใบธงนู่นเลยนะครับหรือเริ่มมีใบใบธงมันจะเริ่ม สลัดตอนนู้นนะครับสำหรับท่านมีกังวลหรือที่ส่งมาหลังบ้านมีกังวลก็ต้องใช้สารเคมีเข้าไปช่วยนะครับก็เสียเงินกันอีกแล้วนะครับ ส่วนไม่อยากเสียเงินก็เติมน้ำปกตินะครับเติมน้ำปกติแล้วก็ ใส่ปุ๋ยใส่ยาเซตที่ผมแนะนำมาแล้วเราก็ปล่อยแห้งตามธรรมชาติมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราต้นแข็งต้นแก่งเรื่องโรคเลิกก็จะแก้ได้ด้วยนะครับ ส่วนหนอนม้วนใบเนี่ย จะเข้ามาทำลายช่วงไหนหนอนม้วนใบเข้าทำลายได้ทุกช่วงนะครับแต่ช่วงที่รุนแรงที่สุดแล้วเราควรจะกำจัดให้จบก่อนที่ช่วงกัดหางปลาทูจะมาถึง นะครับนี่ก็คือหางปลาทูตรงนี้นะครับนี่ เขาเรียกกัดหางปลาทูนะครับส่วนมากมันจะมาใบนี้นะครับใบนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะลามมาม้วนใบธงเรานะครับทำให้มีปัญหารวงเป็นขี้รีบได้นะครับ ส่วนหนอนกอระยะเนี้ยหนอนกอจะจะจะไม่เข้ามาทำลายแล้วนะครับนี่ระยะที่กัดหางปลาทูแบบนี้นะครับหรือว่าปลายกัดแบบนี้แล้วหนอนกอจะไม่เข้าทำลายในระยะนี้แล้วนะครับหรือว่าเข้ามาก็จะออกรวง เป็นหัวงอกนะครับก็คือข้าวออกรวงมาเนี่ยรวงตรงเนี้ยที่พวกท่านเห็นเนี่ยมันจะงอกขาวหมดเลยนะครับ ส่วนมากก็แก้อะไรไม่ได้แล้วต้องทำใจนะครับ ระยะที่ข้าวออกโผล่เพหรือออกบ้างไม่ออกบ้างเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองตัวนะครับที่น่ากลัวก็คือเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับกับหนอนม้วนใบนะครับ ยาที่ใช้ก็ส่วนมากจะเป็นพวก ยากันลอกคราบนะครับกลุ่มสิบห้าหรือกลุ่มสิบแปดลองไปเลือกหาซื้อเอานะครับเน้นกลุ่มยานะครับ ส่วนเพี้ยกระโดดก็ไพมีโทซีนนะครับล็อกตูดล็อกขาล็อกปากนะครับไม่ให้ดูดสารอาหาร ก็วันนี้ก็มาพูดถึงสองเรื่องนะครับคือใบส้มนะครับหรือราสนิมนะครับไม่ต้องตกอกตกใจอะไรเพราะว่ามันเป็นตามธรรมชาติหรือเป็นตาม ตามข้าวที่จะต้องเป็นตามอายุของเขาอยู่แล้วนะครับถ้าใจเย็นได้ ไม่ฉีดยาไม่ฉีดอะไรก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับสลัดมาเองแต่ถึงเวลาก็ขอให้ใส่ปุ๋ยตามปกตินะครับปุ๋ยกรดอะมิโนก็ใส่ตามปกติถ้าเราอยากจะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าท่านไหนที่ไม่ได้อยากได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นก็ เติมน้ำนะครับใส่ปุ๋ยให้รอบหนึ่งนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ไปใส่อีกทีตอนช่วงตั้งท้องนะครับ อ่าแล้วผมก็อยากจะบอกอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เกี่ยวกับข้าวออกรวงโผเพดังที่พวกท่านเห็นเนี่ยตามภาพเนี่ยออกรวงแบบที่พวกท่านเห็นเนี่ยแบบเนี้ย เราสามารถใส่ปุ๋ยได้ไหมผมก็จะบอกตรงนี้ก่อนว่าผมไม่แนะนำนะครับถ้าท่านไหนที่ ทำอยู่เนี่ยผมก็จะบอกว่ามันมันมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าการที่เราหว่านปุ๋ยในช่วงเนี้ย ปุ๋ยมันไม่สามารถที่จะ ต้นข้าวเนี่ยไม่สามารถที่จะกินทันแล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำให้พวกท่าน ฉีดฮอร์โมนเอาจะดีกว่านะครับฮอร์โมนที่แนะนำให้ฉีดในช่วงนี้เพื่อเร่งออกก็ตามยาเซตที่ห้าของผมเลยนะครับก็คือ สิบสามศูนย์สี่หกนะครับกรดอะมิโนแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้ก็ใส่ตามปกติ นะครับ ก็ท่านไหนมีคำถามมีอะไรไม่เข้าใจก็ติดต่อไลน์ได้นะครับหรือสอบถามใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไม่เข้าใจปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรเราก็บอกแชร์นะครับให้ความรู้กัน เพราะเราเหมือนว่าเรามาให้ในสิ่งที่เรา ที่กับผมเนี่ยทำมานะครับแล้วก็ลองลองยาลองนู่นลองนี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ ว่าดีหรือไม่ดีนะครับว่ายาตัวนี้ดีหรือไม่ดีหรือผมใช้แล้วมันไม่มีปัญหาผมก็ถึงได้มาแชร์มาบอกต่อในคลิปนะครับเผื่อพวกท่านจะเอาไปลองใช้ไปศึกษาดู อ่ามามาดูเรื่องต่อไป พวกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเราฉีดยาหนอนฉีดยา พวกแมลงต่างๆเนี่ยทำไมแมลงถึงไม่อยู่ทำไมแมลงยังถึงมาทำลายข้าวเราอยู่ เพราะว่าบางช่วงเนี่ย เราฉีดยาเร็วเกินไปนะครับ ยาเร็วในที่นี้ก็หมายถึงว่าแมลงยังไม่ทันมาลงเลยเราก็ฉีดยาน็อกอย่างนี้นะครับหรือ ตอนแมลงมาลงเราก็ดันไปฉีดน็อกอย่างเดียวไม่ฉีดดูดซึมในเมื่อเราเห็นแมลงแล้วผมก็จะแนะนำให้ใส่ทั้งดูดซึมนะครับแล้วก็ทั้งน็อก เพราะว่าถ้าแมลงตัวไหนโดนน็อกมันก็จะตายถูกไหมครับแมลงไหนที่ไม่ได้โดนยาน็อกมันก็ไม่ตายเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะไปโดนดูดซึมทำลายต่อนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ยาก็ แล้วแต่พวกท่านจะเลือกใช้นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ในรอบแรกเนี่ยช่วงใส่ปุ๋ยรอบแรกเนี่ยข้าวจะเริ่มมีปัญหาเนี่ยพวกหนอนแมลงจะเริ่มมาประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้านะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยพวกท่านต้องฉีดให้หนึ่งรอบนะครับยังไงก็ต้องฉีดนะครับผมขอ ย้ำเลยว่าต้องฉีดนะครับเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวมีปัญหาแล้วมันแก้ทีหลังมันยุ่งยากนะครับ ก็ส่วนมากก็จะ ใช้เวตาโกนะครับบวกลูเฟนนะครับ หรือว่าลูเฟนบวกพิโพนิลก็ได้นะครับราคาถูกดีก็ลองศึกษาดู เพราะว่าจะเป็นทั้งนอกและดูดซึมแล้วคุมไข่นะครับลองศึกษาดูนะครับยามีความจำเป็นในการใช้แต่เราต้องใช้อย่างถูกวิธีถูกจังหวะนะครับเดี๋ยว จะได้ไม่มีปัญหา นะครับในช่วงที่ข้าวมันต้องเราต้องการให้ข้าวดีแต่กลับกลายเป็นหนอนเป็นเพลี้ยลงนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเป็น วิทยาทานให้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ ดูคลิปแล้วเอาไปพัฒนาไร่นาของพวกท่าน ให้เรา ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับปลอดจากเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ถ้าเราอยากจะลดต้นทุนจริงๆมันก็มีวิธีทำนะครับแต่ผมไม่กล้าทำนะครับเพราะว่าผมกลัวมันไม่คุ้ม นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากจริงๆไปก่อนนะครับขอบคุณครับ